ใครแอบเข้าบัญชี Facebook ของเรา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกท่าน เช็คบัญชี Facebook ของเราว่าปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นว่า มีใครแอบเข้ามาเล่นเฟซของเราไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วิธีการเช็คเนี่ยจะมีวิธีการยังไง โดยอันดับแรกเปิดอินเทอร์เน็ต จากนั้นเข้าไปที่ Facebook พอเราเข้ามาที่ Facebook เราจะเห็นขีด3ขีด มุมบน ขวามือ จะเห็นขีด3ขีด มุมบน ขวามือ ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราทำการเลื่อนขึ้น และกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นพอเรากดแตะมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้ว ให้เรากดไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่า จากนั้นเราจะเห็นคำว่า รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย จะเห็นคำว่า รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นคำว่า อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ ให้เรากดแตะไปที่ดูทั้งหมด จะเห็นหัวข้อ อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ จากนั้นให้เรากดแตะไปที่ดูทั้งหมด พอเรากดเข้ามาที่คำว่าดูทั้งหมดนะคะ เราก็จะเห็นการเข้าสู่ระบบ อันนี้คือหน้าต่างการเข้าสู่ระบบนะ อย่างเช่นว่า Facebook บัญชีเนี้ยเนี่ยมีการเข้าสู่ระบบด้วยแอป Facebook ในมือถือ vivo รุ่น V15 แล้วก็ Oppo A5s นะคะ ก็มี 2 เครื่องด้วยกันเนาะ ถ้าเครื่องไหนที่มันไม่ใช่เครื่องของเรา ถ้าเครื่องไหนที่ไม่ใช่เครื่องของเราเนี่ย ให้เรากดไปที่จุดวงกลม 3 จุด จากนั้นเราจะเห็นคำว่ากดออกจากระบบ เราจะเห็นคำว่าออกจากระบบ อันนี้ให้ท่านผู้ชมกดคลิกไปที่ออกจากระบบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเช็คแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ไม่เห็นมีมือถือคนอื่นเข้ามาใช้งาน ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ถือว่า Facebook ของเราปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัส